ดีครับ วันนี้สำนักข่าวบ้านแป้นนิวมารายงานข่าวสถานการณ์แม่น้ำวังที่สะพานบ้านแป้นนะครับ นี่ปล่อยมาจากเขื่อนกิ่วคอหมาและ อ่างเก็บน้ำแม่ช่อฟ้านะครับ ตอนนี้ท้ายน้ำเตรียมตัวระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางที่ใต้ของสะพานกันนะครับ นี่แหละครับทางที่ใต้ของสะพานบ้านแป้น ทางไปบ้านสับบ้านแป้นปงชัยหมู่ที่เก้าทางไปบ้านสะแพนะครับ ทางที่ใต้ครับ คนที่อยู่ราบต่ำ ควรเก็บของขึ้นที่สูงนะครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่โน่นจะเป็นยังไงนะครับ อีกฝั่งทาง บ้านสาแพะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับสำนักข่าวบ้านแป้นนิว และทาง Facebook ความทรงจำที่หายไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำนักข่าวบ้านแป้นนิวรายงานขอสวัสดีครับ